สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Dee Dee สุขภาพดีละค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยว หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ กินเฮ็ดเกี๊ยวเฮ็ดน้ำซุปค่ะ มันสิได้อบอุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบของหนูดีเลยค่ะ เกี๊ยวกุ้งค่ะมื้อนี้เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็คือ เกี๊ยวที่หนูดีสิห่อเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาค่ะ ซื้อมาเป็นห่อค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิมาห่อค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยนี่ค่ะ หมูสับค่ะ หมูสับ ก็ตามไปด้วยกุ้งค่ะ อันนี้กุ้งเพิ่นต้มแล้วเนาะค่ะ เพิ่นปอกเปลือกค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนูดีเอามาสับอีกทีนึง ตามไปด้วยเห็ดค่ะ คำประยูนค่ะ คำประยูน เดี๋ยวหนูดีสิจัดการหมักค่ะ อันนี้เครื่องหมักของหนูดีเนาะค่ะ ตามไปด้วย อิหยังคะ ซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมเนาะค่ะ ซอสซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ตามไปด้วยพริกไทยค่ะมื้อนี้หนูดีใส่พริกไทยนำค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของหนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะ ก็ตามไปด้วยขิงค่ะ ขิง แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ อันนี้หอมที่หนูดีซอยแล้วค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียม เดี๋ยวหนูดีสิจัดการหมักค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการหมักเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการหมักค่ะ อันนี้หมักค่ะ หนูดีใส่หมูเนาะค่ะเนาะ หมูนี่ก็200กรัมเด้อค่ะเด้อ กุ้งค่ะ กุ้งนี่300ค่ะ หนูดีอยากกินกุ้ง ตามไปด้วยเห็ดค่ะ เห็ดคำประยูน2หัว3หัวค่ะ หนูดีใส่พริกไทยช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนหนึ่ง ซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการหมักค่ะ มือไม้ก็ล้างให้มันสะอาดเนาะค่ะเนาะ มาขยำค่ะ เพราะว่าหนูดีบ่มีถุงมือ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ใส่ถุงมือค่ะ หนูดีใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งมันค่ะ หนูดีใส่ขิงค่ะ ใส่ต้นหอม เดี๋ยวหนูดีสิไปคั่นเอาน้ำมันค่ะ คั่นเอาน้ำมันใส่เนาะค่ะเนาะ หนูดีเอาน้ำขิงค่ะ น้ำขิงกับต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ไปใส่หมักค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนูดีกรองเอาน้ำค่ะ แล้วขยำอีกรอบค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อย เดี๋ยวหนูดีเอาไปแช่ถิ่มไว้ในตู้ 10 นาทีค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการห่อค่ะ Ja, precis. ห่อเกี๊ยวนี่ก็แล้วแต่เฮามักเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เฮาที่สะดวกเนาะค่ะ ห่อได้หลายรูปแบบค่ะ มื้อนี้หนูดีก็ห่อแบบห่อหมกกับแบบกีบหอยเนาะค่ะเนาะ สามเหลี่ยมค่ะ ก็อย่าลืมเอาแป้ง เอาน้ำทาเด้อค่ะเด้อ มันสิได้ติดค่ะ ห่อแบบง่ายๆค่ะ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เฮามักค่ะ เฮาสิเฮ็ดแบบน้ำซุปก็ได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบน้ำซุปต้มทั่วไปเนาะค่ะเนาะ หรือสิเฮ็ดแบบ เอาเฮ็ดแบบหนูดีนี่ก็เฮ็ดน้ำจิ้มราดค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการ แต่ว่าหนูดีบ่ต้มเด้อค่ะเด้อ หนูดีจะเอาไปนึ่งค่ะ ได้สองแบบค่ะ ได้ห่อหมกกับ กีบหอยค่ะ เดี๋ยวหนูดีจัดเอาไปนึ่งค่ะ ผัดค่ะ หนูดีสิเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ เพิ่นเฮ็ดน้ำซุปกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดน้ำซุปก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูดีสิเฮ็ดน้ำจิ้มราดค่ะ ก็มีหอม มีขิงค่ะ มีขิง มีกระเทียมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พริกค่ะ จากนั้นหนูดีก็ใส่ค่ะ ซอสมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ในซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ตามไปด้วยต้นหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ซิมค่ะ ซิมมันได้รสชาติของเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พอดีเลยค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เบิ่งค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวหนูดีจัดการราดค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มให้หนูดีเนาะ เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เกี๊ยวกุ้งของหนูดีมื้อนี้ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินค่ะ มื้อนี้กินเกี๊ยวกุ้งค่ะ เกี๊ยวกุ้ง